7 7 7 7 7 7 7 7 TDD7 มา7 7 7 7 7 7 7 7 7 TDD7 มา เนี่ยละทีเด็ด7มา7มา7มาว่าทีเด็ด7มา7มา7มาไม่ระวังรับรองว่าเสร็จแน่นี่ละทีเด็ดทีเด็ด7มา7มาจำเอาไว้ว่าทีเด็ด7มา7มา7มาไม่ระวังรับรองว่าเสร็จแน่
3 ดาวยิงราคาแพงที่ไม่ปังกับสิงห์บลู โรเมโอ ลูกากูจ่อที่จะย้ายกลับไปอยู่กับอินเตอร์มิลานหลังจากย้ายกลับมาที่เชลซีได้ไม่ถึง1ขวบปีดีเลย ด้วยค่าตัว 97.5 ล้านปอนด์อันเป็นสถิติสโมสร จากที่หวังจะ ให้เข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ส่วนที่ขาดหายไปกลับกลายเป็นของที่ต้องเอาออกไป ถามว่าล้มเหลวหรือเปล่า ก็คงต้องบอกอย่างนั้นได้ เมื่อมองจากค่าตัวมหาศาลกับความคาดหวังอย่างสูง แถมยังมีปัญหาเรื่องการให้สัมภาษณ์อีก จากสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ต้องแปลกหากกองหน้าทีมชาติเบลเยียมจะถูกตีว่าเป็นความน่าผิดหวังของสโมสรกับสิ่งที่เกิดขึ้น และหากหนีกลับไปงูใหญ่ยิ่งตอกย้ำ เลยว่าเจ้าตัวอยู่ไม่ได้ เมื่อมีเคสของลูกากูเราจะพาไปดูอีก3กองหน้าที่สิงห์บลูทุ่มเงินซื้อในราคาที่สูงแต่ผลงานกลับลงเอยด้วยความผิดหวัง 1. อังเดร เชฟเชนโก้ 31 ล้านปอนด์ นักเตะที่ไม่ได้เป็นที่ต้องการของโชเซ่ มูรินโญ่แต่เจ้าของทีมอย่างโรมัน อับราโมวิชอยากได้ กุนซือชาวโปรตุเกสก็ต้องหัน ก้มหน้ายอมรับมาสู่ทีม สุดยอดผลงานการถล่มประตูกับเอซีมิลานที่ 173 ประตูกับ 296 เกมทำให้อังเดร เชฟเชนโก้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกในเวลานั้นกันเลยทีเดียว พร้อมกับพาทีมประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม ในวัย 29 ปีถูกมองว่าเป็นช่วงพีคที่สุดของอาชีพ แต่ว่าจุดสูงสุดกลับถูกใช้ไปแล้วกับปีศาจแดงดำ และปีแรกกับเชลซี กองหน้ายูเครนทำได้เพียง 4 ประตูจาก 30 เกมในลีก และหลังจากปีที่ 2 ทำได้เพียงแค่ 5 ลูกจาก 17 เกม สุดท้ายก็ไม่รอดโดนส่งตัวกลับไปให้เอซีมิลานยืมใช้งานในที่สุด เชลซี สุดท้ายลงเล่นให้เชลซีไปเพียง 77 เกมทุกรายการทำได้ 22 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ 2. เฟอร์นันโด ตอเรส 50 ล้านปอนด์ น่าจะเป็นการย้ายทีมที่ทั้งสะใจและน่าเจ็บใจที่สุดจากแฟนบอลทั้งสอง เมื่อเชลซีทุ่มเงินกว่า 50 ล้านปอนด์ดึงตัวมาจากลิเวอร์พูลคู่แข่งร่วมลีก จากฮีโร่ผู้เป็นที่รักของเหล่าเดอะค็อป เฟอร์นันโด ตอเรส กลายเป็นศัตรูในทันทีเมื่อย้ายไปค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ช่วงตลาดหน้าหนาวฤดูกาล 2010-2011 จากผลงาน 81 ประตูจาก 142 เกมคือความยอดเยี่ยมที่ทางแฟนบอลหงส์แดงได้ฝันว่าทีมจะกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งในเวลานั้น แต่กลับเลือกที่จะย้ายทีม ทว่าการไปเล่นกับสิงโตแห่งกรุงลอนดอนกลับไม่เป็นอย่างที่หวังเมื่อเจ้าตัวทำได้แค่ประตูเดียวจาก 18 เกมในครึ่งซีซั่นแรก โดยต้องใช้เวลาถึง 18 เกม รวม 903 นาทีกว่าจะทำประตูนี้ได้ซึ่งเกิดในเกมที่ชนะเวสต์แฮม 3-0 ในเดือนเมษายน แม้ตอเรสจะปิดฉากกับเชลซีในรูปแบบของแชมป์ในแบบที่ไม่เคยได้กับลิเวอร์พูลทั้ง FA คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และยูโรปาลีก แต่ถ้ามองที่ผลงานส่วนตัวกับ 45 ประตูกับ 171 เกมคงต้องบอกว่าน่าผิดหวัง และจากที่ตอนแรกแฟนบอลเชลซีได้เฮส่วนแฟนบอลลิเวอร์พูลหัวร้อน ตอนจบของเรื่องอารมณ์ทั้งสองฝั่งก็สลับกันโดยสิ้นเชิง 3. อัลบาโร โมราต้า 60 ล้านปอนด์ อีกหนึ่งเจ้าของนักเตะสถิติค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรเมื่อเข้ามาแทนที่ เดียโก้ คอสตาโดยดึงมาจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์หลังจากที่เพิ่งกดไป 20 ประตูให้กับสโมสร อัลบาโร โมราต้าออกสตาร์ทเหมือนฝันด้วยการทำ 6 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จาก 6 เกมแรกของพรีเมียร์ลีก ซึ่งในตอนนั้นแฟนสิงห์ปลื้มปิ่มเป็นอย่างมาก แต่ว่าไปๆมาๆจำนวนประตูกลับลดลงไปเรื่อยๆ มีการทำประตูบ้างประปราย สุดท้ายจบซีซั่นที่การทำ 15 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จาก 48 เกม ต้องบอกว่าน้อยทีเดียวเมื่อเทียบกับการออกสตาร์ทในปีถัดมาที่ทีมเปลี่ยนจากอันโตนิโอ คอนเต้มาเป็นมาริซิโอ ซารี กองหน้าทีมชาติสเปนก็ยังได้รับความไว้วางใจในแต่หลังจากทำได้แค่ 5 ประตูกับ 16 เกม นายใหญ่ชาวอิตาลีก็หมดความอดทนและปล่อยให้แอตเลติโกมาดริดยืมตัวไปใช้งานในช่วงตลาดเดือนมกราคม 2019 หลังยืมตัวอีก 1 ปีในซัมเมอร์ 2020 ทางตาหมีก็ซื้อขาดโมราต้าร่วมทีมแยกทางกับสิงห์บลูพร้อมสถิติ 24 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 72 เกม ซึ่งข้อดีคืออย่างน้อยทีมก็ยังพอได้ทุนคืนบ้าง
หัวโยกรู้จริงแบบว่าเทพโคตรโคตรรู้ยันภูมิภาครู้ไปยันบนโลกเนี่ยแหละทีเด็ดเจ็ดมาเจ็ดมาเจ็ดมาจำเอาไว้ว่าทีเด็ดเจ็ดมาเจ็ดมาเจ็ดมาก็ไม่ระวังรับเราว่าเสร็จแน่นี่แหละทีเด็ดทีเด็ดเจ็ดมาเจ็ดมาจำเอาไว้ว่าทีเด็ดเจ็ดมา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 ไม่ระวังรับเราว่าเสร็จแน่ เนี่ยแหละทีเด็ดเจ็ดแม่ไม่ดูเสร็จแน่มึง